มาอันแล้ว สวัสดีครับผม DIENER FLUK ครับผมคือหลังจากที่ผมห่างหายจากช่องไปนานนะครับหลายคนก็สงสัยว่าแบบว่าผมปิดช่องหรือเปล่าหรือแบบฟลุกไม่ทำแล้วหรอหรือว่าอะไรแบบนี้แต่จริงๆก็คือนั่นแหละผมไม่ค่อยได้ทำแล้วเพิ่งผ่านมา2เดือนนะผมยังไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับแต่ถามว่าปิดช่องไหมเหรอผมมาตอบคำถามให้ตรงนี้นะครับว่าผมยังไม่ได้ปิดช่องนะครับก็คือถ้ามีคลิปไหนลงผมก็จะลงนะครับในช่อง DIENER FLUK นี่แหละแต่อาจจะไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรเหมือนแบบสมัยก่อนแล้วนะครับว่าแบบว่าผมทำลงทุกอาทิตย์ลงทุกอาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบไหนวันไหนมีคลิปลงนะผมก็อาจจะทำลงนะครับช่วงนี้นะครับผมก็มีงานต่างๆที่โรงเรียนครับเพราะว่าตอนนี้ขึ้นม.4 แล้วก็ต้องเตรียมตัวเก็บ portfolio อะไรขึ้นมหาลัยนะครับก็อาจจะแบบ วุ่นๆหน่อยนะครับถามว่าอยากให้ทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็ลองโหวตมาดูนะครับว่าแบบว่าลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าแบบว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเลยก็มีแค่นี้แหละที่ผมจะมาประกาศก็คือผมยังไม่ปิดช่องนะโอเคกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ คิดถึงทุกๆคนนะครับ